สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lifestyle สมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู มาดูนกกันค่ะ นกหลังบ้านแม่สมศรี ช่วงเช้าวันเสาร์นะคะ นกจะเยอะมากเลยนะคะ เขาก็จะบินมาเกาะอยู่บนต้นไม้หลังบ้านแม่สมศรี นกก็จะพากันร้องเพลงประสานเสียงนะคะ นี่ให้ชมบรรยากาศหลังบ้านแม่สมศรีค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยมีใบนะคะจะเหลือต้นเดียวที่มีใบนะคะ
กินข้าวกันค่ะกินข้าวกับแจ่ว
ก็คือต้นคริสต์มาสค่ะ
เสร็จแล้วเอาไปตำ
ต้นสนนี่เองใบไม่ร่วงทั้งปีนะคะ หน้าหนาว บรรยากาศก็จะดูวังเวงวังเวงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
กินข้าวกันค่ะ กินข้าว
มีมาให้เห็นหรือเปล่าเนาะเจ้านกน้อยปกติจะบินมาเต็มเลยนะคะ